ข่าวดีฟังด่วนกลุ่มไม่มีมือถือบัตรคนจนเปราะบางคนแก่อย่าเพิ่งรีบซื้อรอเงินหมื่นซื้อได้สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องสำหรับความคืบหน้าเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะก็มีข่าวดีมาฝากอีกแล้วหลังมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวานนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะซึ่งก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะวันนี้นะคะทางช่องมาอัปเดตข่าวสารข่าวดีสำหรับใครที่รอการแจกเงินจากทางรัฐบาลเพื่อไทยนะคะเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งทางรัฐบาลก็ยืนยันแจกจริงแจกชัวร์แน่นอนนะคะรอกันได้เลยนะคะใกล้ที่จะมีการให้ลงทะเบียนสำหรับร้านค้าหรือประชาชนยืนยันตนกันแล้วเพื่อเข้าร่วมโครงการในไตรมาสที่สามนี้แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องก็คอยติดตามรับฟังข่าวสารซึ่งทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะหลังมีการประชุมเมื่อวานนี้ก็ ยืนยันว่าทางกระทรวงการคลังจะมีการประชุมนะคะสำหรับการดำเนินโครงการ หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตภายในสัปดาห์นี้แล้วนะคะก็จะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมออกมาแน่นอนแล้ววันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางคนแก่คนพิการรวมไปถึงคนที่ป่วยติดเตียงนะคะที่ไม่มีมือถือไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะซึ่งก็ไม่ต้องไปซื้อมือถือเพื่อที่จะมาลงทะเบียนหรือยืนยันตนเพื่อรับสิทธินะคะก็จะมีวิธีจากทางรัฐบาลให้กลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยนะคะในการรับสิทธิการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตได้แน่นอนนะคะโดยไม่ต้องมีมือถือนั่นเองและก็มีข่าวดีว่าจะมีการ อนุมัตินะคะให้ซื้อมือถือได้ด้วยนะคะ แต่เรื่องนี้นะคะก็ต้องรอความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังก่อนนะคะ ซึ่งก็มีวี่แววว่าสามารถซื้อได้นั่นเองนะคะ ในส่วนของกลุ่มเปราะบางรวมไปถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับกันแน่นอนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ก็มีการเสนอให้ทางรัฐบาลแจกเพียงกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มผู้มีรายได้น้อย มีประมาณอยู่ที่ สิบห้า ล้านคนนะคะ ซึ่งก็จะประหยัดงบประมาณของทางรัฐบาลและเป็นการแจกเงินนะคะที่มีประสิทธิผลคุ้มค่าโดยตรงนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะคะ ก็จะสามารถนำเงินตรงนี้นะคะ ไปหมุนเวียนฟื้นฟูเศรษฐกิจได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ การอัปเดตล่าสุดนะคะในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จอให้ซื้อมือถือสมาร์ทโฟนหรือ iPhone ก็ได้ โดยคาดว่าประชาชนจะเริ่มได้ใช้เงินดิจิทัลในช่วงสิ้นปีไตรมาสที่สี่ก็จะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งสินค้าที่ซื้อได้และไม่ได้นะคะก็อาจจะมีเงื่อนไขลดลงนะคะ สินค้าที่คิดว่าซื้อไม่ได้ก็อาจจะซื้อได้เช่นมือถือนั่นเองนะคะสำหรับเงื่อนไขนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านประชาชนที่อยู่ในทะเบียนบ้านมีสัญชาติไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปณเดือนที่มีการลงทะเบียนนะคะ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษี มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะสำหรับประชาชนกลุ่มนี้ได้รับเงินกันนะคะ เงื่อนไขการใช้จ่าย ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ระหว่างประชาชนกับทางร้านค้านะคะ ก็ใช้เชิงพื้นที่ในระดับ อำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอนะคะ การชำระเงินต้องเป็นแบบพบหน้ากำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กที่รวมถึงร้านค้าสะดวกซื้อขนาดเล็ก โดยไม่รวมห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีก ห้างค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่น และสองนะคะก็คือร้านค้าระหว่างกับร้านค้านะคะ ซึ่งร้านค้าที่สามารถรับการใช้จ่ายจากร้านค้าไม่มีการกำหนดเงื่อนไขเชิงพื้นที่และขนาดร้านค้าค่ะสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะซื้อได้ก็คือพวกสินค้าอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นนะคะ ในส่วนของสินค้าในกลุ่มสมาร์ทโฟน iPhone โทรศัพท์มือถือรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนั้น ขณะนี้ยังไม่มีการตัดออกแต่อย่างใด ซึ่งอาจจะต้องนำมาพิจารณาถึงรายละเอียดนำเสนอในที่ประชุม รวมทั้งจะมีการพูดคุยถึงรายละเอียดประเภทร้านค้าที่ต้องใช้ ให้จำกัดความชัดเจนวางแผนเชื่อมฐานข้อมูลของแต่ละหน่วยงานเพื่อสรุปรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ซึ่งสินค้าที่แน่นอนแล้วว่าซื้อไม่ได้ก็จะมีตามนี้นะคะ สลากออมสินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ยาสูบ กัญชากระท่อมนะคะ พืชกระท่อมต่างๆนะคะ ผลิตภัณฑ์กัญชากระท่อม บัตรกำนัลบัตรเงินสดนะคะ ทองคำเพชรพลอยอัญมณีนี่ซื้อไม่ได้แน่นอนนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน รวมไปถึงการเติมน้ำมันด้วยนะคะ ก็ไม่ได้นั่นเองค่ะ ซึ่ง พ่อแม่พี่น้องที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะว่า ไม่ต้องรีบซื้อมือถือก่อนที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น นะคะ เพราะทางรัฐบาลกำลังเพิ่มช่องทางให้กับกลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือนะคะ เข้าร่วมโครงการนะคะ รับสิทธิรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้นะคะ ถ้าหากว่าซื้อมือถือได้นะคะ ก็นำเงินในส่วนตรงนี้ไปซื้อมือถือได้นั่นเองค่ะเพราะณตอนนี้นะคะ ก็ถือว่ามือถือมีความจำเป็นนะคะ ในหลายๆอย่างนะคะ ต้องพึ่งพามือถือนั่นเองนะคะ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ท่านอื่นได้รับทราบกันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป ซึ่งทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารในทุกๆวันให้กับพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ